เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เพราะบุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งอันได้โดยยาก
และมีฉัน เป็นกำลังใจ ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวังเรายังคงอยู่ที่นี่วัดสุทธิวราราม เราได้รับโอกาสอันดีจากท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านเจ้าคุณอาจารย์ เคยทราบมาว่าท่านเคยเป็น พระธรรมทูต ที่ประเทศญี่ปุ่นเจ้าค่ะ อยากจะขอโอกาสฟังเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับเซนเจ้าค่ะ
รอเธอ
อาตมาไป เป็นพระธรรมทูต ไปอยู่ที่ศูนย์วัดไทยที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าวาดวัดสุทธิวาราม
และมีฉัน
ในช่วงแรกเนี่ย เวลาเราไปในประเทศไหน
กำลังใจ
ครูบาอาจารย์หรือว่า พระธรรมทูตรุ่นพี่ก็จะแนะนำว่า หนึ่งเราต้องไปทำหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่งไปเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ไทย กิริยามารยาททั้งหลายต้องเรียบร้อยเพื่อให้เขารู้ว่าเป็นพระสงฆ์ไทย ถ้าเราผิดพลาดก็จะดูไม่งดงาม สองมีหน้าที่ไป ให้กำลังใจ อันดับแรกคือญาติโยมที่เป็นคนไทยที่อยู่ในต่างแดนญี่ปุ่นก็ดียุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีเหมือนที่วัดไทยในยุโรปในอเมริกา ไปให้กำลังใจให้ เผยแผ่หลักธรรม และอันที่สาม บอกว่าถ้ามีโอกาสก็คือให้ไปช่วยเผยแผ่พุทธธรรมให้กับ คน ประเทศนั้นๆที่เขาสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมี ชุดความรู้อันหนึ่งที่เราเรียนรู้จากประเทศไทย เช่นการประกอบพิธีกรรมยังไง การอธิบายหลักการพุทธศาสนาเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งการสอนกรรมฐาน
เจ้าค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในยุโรปก็ดีหรือในประเทศ หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็สนใจ พุทธศาสนาเนี่ย มากที่สุดก็คือเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน ตอนอาตมาไปเนี่ยเราก็คิดว่า กรรมฐานของบ้านเราเนี่ยก็คง ได้เรียนรู้พอสมควร เราก็มีแนวสอนแบบอานาปานสติพุทโธบ้าง แนวสติปัฏฐานสี่บ้างก็ไปแนะนำโยมคนไทย พอไปอยู่ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในประเทศในเอเชียเนี่ยเรารู้อยู่ว่า ประเทศหลายๆประเทศมีรากฐานมาจากพุทธศาสนา รากฐานของประเทศญี่ปุ่นที่ไปดูช่วงแรกก็คือมีพระพุทธศาสนาอยู่พอสมควร แล้วก็ เป็นประเทศที่รับพระพุทธศาสนาเข้าไปก่อนประเทศไทย คือราวๆพ.ศ. 1090 เมืองไทยเนี่ย ถ้านับสุโขทัยก็ 1,700 800 นะพ.ศ.
เจ้าค่ะ
นะแต่เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นพุทธศาสนาเข้าไปก่อนเราประมาณ700
เจ้าค่ะ
ปีก่อนบ้านเราใน700 ปีคือพันกว่าปีละ รากฐานทางวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาก็มีอยู่เยอะ ก็เลย เริ่มไปศึกษาว่าเรามาประเทศเขาเนี่ยเราต้องศึกษา ก็ไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาในญี่ปุ่นประวัติศาสตร์พุทธศาสนา นิกายต่างๆคำสอนต่างๆแรกๆก็อ่านจากหนังสือที่เป็นตำราภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้าง วันหนึ่งก็เลยอยากไปเจอพระญี่ปุ่น ว่าท่านสอนยังไงหรือท่านมีวิธีปฏิบัติยังไง วันหนึ่งก็เลยได้ไป พบหลวงพ่อท่านหนึ่งชื่อหลวงพ่อโยริโน วัดท่านอยู่แถวชินโยโกฮาม่าที่ไปอยู่นะ ห่างจาก ศูนย์วัดไทยเนี่ยก็ประมาณสัก 40-50 นาที พอไปถึงไป ไหว้ท่านท่านที่เป็นอาวุโสกว่าเนี่ยเราก็ไปไหว้ ก็เคารพท่าน ไอ้โดยความที่ว่าเราอยากรู้อยากเห็นเนี่ยก็เลยถามหลวงพ่อท่านเยอะหลวงพ่อ ชาวญี่ปุ่นนะหลวงพ่อพุทธศาสนาเป็นยังไงญาติโยมญี่ปุ่นยังนับถือไหมเขายังใส่บาตรเหมือนเมืองไทยไหมสอนสมาธิอะไร พูดง่ายๆว่าถามแบบฟุ้งๆอ่ะ ฟุ้งไปเรื่อยถาม
ด้วยความอยากรู้
เหมือนคนเหมือนหลายคนไปถามหลวงพ่อพุทธทาสหลวงพ่อสมัยก่อนนะหลวงพ่อพุทธทาส หลวงพ่อครับนรกสวรรค์เป็นยังไง หลวงพ่อพุทธทาสก็จะตอบแบบง่ายๆนั่งตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนคือให้อยู่กับปัจจุบันขณะ
เจ้าค่ะ
อาตมาเราก็เป็นพระหนุ่มสมัยโน้นก็ไปถามหลวงพ่อท่านก็ ตอบคำสองคำ สักพักท่านก็หยิบไม้เคนโดมา พอหยิบไม้เคนโดมาปั๊บเรียบร้อยก็อ่ะคุณช่วยจับไม้เคนโดมานี่ อันนี้คือวิธีการต่อสู้ เคนโดแบบ ของญี่ปุ่นแบบโบราณนะเอางั้นคุณจับหน่อยเราก็หลวงพ่อมันจะดีเลยครับก็ดี งั้นคุณตีเข้ามาหลวงพ่อก็สั่งเราเราก็ตีเข้าไปป๊อแปะป๊อแปะ ก็ไม่ค่อยกล้าตีท่านมากตีที่ไม้ของท่าน ท่านก็บอกตีมาอีก แล้วท่านก็ค่อยๆบอกว่า งั้นจงทำ หน้าที่ในการตีเนี่ยให้สมบูรณ์ คำแรกเลยบอกทำหน้าที่การตีให้สมบูรณ์ เราก็เพิ่มแรงอีกไปนิดหน่อย พอสักพักหนึ่ง ไม่กี่ทีท่านก็บอกว่า เวลาเราทำอะไรแล้วแต่ ให้เอาใจเป็นหนึ่งเดียว มือไม้จิตต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน โอ้แทบจะซาโตริเลย มือไม้จิตเป็นหนึ่งเดียว อ๋อแสดงว่าหนึ่ง หลวงพ่อสอนให้มนุษย์ได้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ในทุกกิริยาอาการหรือทุกงานที่เราทำสองสิ่งที่เราทำนั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวกับ จิตของเรากับการกระทำของเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน วันนั้นก็กลับไปที่ศูนย์วัดไทยโอ้มีความสุขรู้สึก นี่คือการถ่ายทอดแบบพุทธศาสนาแบบเซนแบบญี่ปุ่นครั้งแรก หลังจากนั้นก็มาไล่อ่านหนังสือดูครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์เพิ่ม ก็ไปพบว่ามีปรมาจารย์เซนเมื่อ ในอดีตของญี่ปุ่นเนี่ยหลายท่าน ก็ไปอ่านท่านแรกก็คืออ่าน ท่านโดเงน ท่านโดเงนเนี่ยเป็นพระเถระชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีชีวิตจริงอยู่เมื่อ 800 ปีที่แล้ว ท่านโดเงนเป็น ลูกของซามูไร พออายุสัก3 ขวบหรือ5 ขวบตามบันทึกแล้วท่านก็ถูก บิดาของท่านก็ถูกฆ่าตาย ท่านก็เลยอยู่กับมารดา หลังจากนั้นท่านก็เริ่มเห็นความทุกข์ในมนุษย์ ที่มารดาก็ไปเป็นนางบำเรอให้กับคนโน้นคนนี้ซามูไรด้วยกัน กลับมาก็มากอด ท่านก็ร้องไห้โอ้เนี่ยถ้าพ่อเจ้าอยู่จะไม่เป็นแบบนี้ จนถึงอายุ9 ขวบ แม่ก็เลยพาท่านไปฝากกับหลวงลุงที่วัด ไปบวชเป็นสามเณรเหมือนอิคิวซัง พอระวังไปบวชเป็นสามเณรเหมือนอิคิวซังก็เรียนรู้เหมือนพวกอาตมาเนี่ยบวชกันตั้งแต่เด็กๆแหละท่องบาลีท่องสวดมนต์อะไรว่ากันไป จนเติบโตอายุ20ก็ได้บวชพระ พอเมื่อได้บวชพระเสร็จเรียบร้อย ท่านโดเงียนก็มีความสงสัยในหลักธรรมอยู่3 ข้อ ข้อที่1คือ อะไรที่เรียกว่าปฏิบัติที่ธรรมที่แท้จริง ข้อที่2ท่านเห็นคนไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอพรที่วัดตามพระพุทธรูปอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ท่านก็บอกเอ๊ะถ้าคนไปขอพร แล้ว ได้รับพรจากเจ้าแม่กวนอิมก็ดีจากหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดี มันก็ไม่ผิดหลักจาก หลักบารมีหรอเพราะคนเราจะต้องบำเพ็ญบารมีเหมือนพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทศบารมีทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีทั้งหลายก็ถึงจะ เข้าถึงความดีงาม
เจ้าค่ะ
ถ้าเราไปอธิษฐานแล้วได้ทุกอย่าง นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องขยันหมั่นเพียรไม่ต้องใช้ตัวสติปัญญาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ข้อ2ข้อ3มหายานเนี่ยเวลาท่านสอนบอกว่า คนเราทุกคนมีธาตุพุทธะอยู่ในตัว ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานอยู่ในตัวเองหมด เพียงแต่ว่าเราถูกกิเลสตัณหามาปิดบัง เราก็เลยไม่ค้นพบความเป็นพุทธะในตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแต่ท่านดงเย็นสงสัยว่ารู้ว่าทุกคนมีธาตุพุทธะอยู่ในตัวคุณโยมก็มีท่านผู้ฟังก็มี แต่เราถูกกิเลสตัณหามาปิดบัง แต่ท่านดงเย็นสงสัยว่างั้นถ้าเราเกิดมาชาติหนึ่งแล้วเราไม่สามารถคลี่เมฆหมอกคือกิเลสตัณหาที่มันปิดบังความพุทธะของเราเนี่ย เราไม่ตายเสียเปล่าๆเลย ท่านดงเย็นก็เอาความสงสัย3ข้อเนี่ย ไป ถามครูบาอาจารย์ก็ได้คำตอบยังไม่ถูกใจก็เลยขอลาครูบาอาจารย์ตอนอายุ20กว่าไปเรียนที่ประเทศจีน พอไปถึงประเทศจีนตามคัมภีร์ที่ท่านบันทึกไว้ก็บอกว่า ท่านไม่ประทับใจเลยช่วงแรกไปเห็นพระหุงข้าวฝ่าฟืนหั่นเห็ดหอมทำโน่นทำนี่ฝึกวิทยายุทธเอ๊ะอะไรเหมือนไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์2 วัด3 วัดก็แล้วแต่แล้ววันหนึ่งท่านก็เกิด เจอหลวงตารูปหนึ่ง เพราะว่าท่านบอกว่าท่านอยากจะกลับญี่ปุ่นแล้วไม่ได้อะไรตามที่รู้หลวงตาก็ อธิบายเรื่องการทำ ฝึกสมาธิว่างานทุกอย่างที่เราทำนั้นคือการฝึกจิต หุงข้าวฝ่าฟืนหั่นเห็ดหอมกวาดลานวัดก็คือการ ถ้า เราเอาจิตใจไปใส่ธรรมะมันก็เกิดขึ้นขันติก็มีสติก็มี แต่ถ้าเราไหว้พระสวดมนต์หรือนั่งสมาธิถ้าจิตของเราฟุ้งไปข้างนอกมันก็ไม่เป็นธรรมะ ท่านโดงเอ็นก็เลยฝึกวิธีการปฏิบัติธรรม จนเข้าถึงธรรม เมื่อท่านกลับมาญี่ปุ่นคน มาสร้างวัดชื่อว่าวัดเออิเฮจิที่จังหวัดฟุกุอิปัจจุบัน มีคนถามท่านว่าการบรรลุธรรมเป็นแบบไหน ท่านโดงเย็นอธิบายว่าการบรรลุธรรมนั้นเปรียบเสมือนภาพสะท้อนของดวงจันทร์บนผืนน้ำ ดวงจันทร์ทั้งดวงมาอยู่ในน้ำ น้ำไม่สูญเสียความที่ดวงจันทร์มาอยู่
สิ่งร้าย
ดวงจันทร์ก็ไม่เปียกน้ำก็ไม่กระเพื่อม สรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียว
อยากบอก
ไม่มีเขาไม่มีเราและไม่แยกออกจากกันนั่นคือการเข้าถึงสภาวะธรรมที่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง
การปฏิบัติธรรมเป็นแบบไหนไปแล้วหนึ่งข้อนะคะเหลือการอ้อนวอนขอก็ไม่มีการสร้างบารมีสิแล้วก็คนเราทุกคนเกิดมามีความเป็นพุทธะในตนเองแต่ว่ามีเมฆหมอกของกิเลสปิดบังอยู่เราต้องฝ่าฟันออกไปให้ได้หรือไม่อย่างไรพรุ่งนี้ติดตามกันนะคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลาค่ะเราจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้แล้วก็ขอโอกาสท่านเจ้าคุณอาจารย์สนทนากับเราต่อสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ